สวัสดีค่ะ พบกับพอดแคสต์ของมินอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นโรคอะไรไปฟังกันเลยค่ะ โรคที่ 1 โรคอัลไซเมอร์ หรือสมองเสื่อมในโรคชรา สาเหตุที่อาจเป็นไปได้ คุณปฏิเสธที่จะเกี่ยวข้องกับโลก หมดหวังและหมดทางช่วยเหลือ โกรธ รูปแบบความคิดใหม่ มีทางที่ดีและใหม่เสมอสำหรับฉันที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ฉันให้อภัยและปลดปล่อยเรื่องในอดีต ฉันพาตัวเองเข้าไปหาความสุขสนุกสนาน อีกครั้งนะคะ มีทางที่ดีและใหม่เสมอสำหรับฉันที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ฉันให้อภัยและปลดปล่อยเรื่องในอดีต ฉันพาตัวเองเข้าไปหาความสุขสนุกสนาน มีทางที่ดีและใหม่เสมอสำหรับฉันที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ฉันให้อภัยและปลดปล่อยเรื่องในอดีต ฉันพาตัวเองเข้าไปหาความสุขสนุกสนาน ปัญหาที่2ค่ะ ปัญหาภาวะขาดประจำเดือน สาเหตุที่อาจเป็นไปได้คือ คุณไม่อยากเป็นผู้หญิงหรือเกลียดตัวเอง รูปแบบความคิดใหม่ค่ะ ฉันยินดีในตัวตนที่ฉันเป็น ฉันคือการแสดงออกที่งดงามของชีวิตที่ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ฉันยินดีในตัวตนที่ฉันเป็น ฉันคือการแสดงออกที่งดงามของชีวิต ที่ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ฉันยินดีในตัวตนที่ฉันเป็น ฉันคือการแสดงออกที่งดงามของชีวิตที่ดำเนินไปอย่างสวยงามตลอดเวลา สมบูรณ์ตลอดเวลา ปัญหาต่อมาค่ะ สภาวะสูญเสียความทรงจำค่ะ สาเหตุที่อาจเป็นไปได้ค่ะ กลัววิ่งหนีชีวิต ขาดความสามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง รูปแบบความคิดใหม่ค่ะ ความเฉลียวฉลาดกล้าหาญและมีค่าในตัวเองคือสิ่งที่ฉันมีอยู่เสมอ ปลอดภัยที่จะมีชีวิตอยู่ ความเฉลียวฉลาดกล้าหาญและมีค่าในตัวเองคือสิ่งที่ฉันมีอยู่เสมอ ฉันปลอดภัยที่จะมีชีวิตอยู่ ความเฉลียวฉลาดกล้าหาญและมีค่าในตัวเองคือสิ่งที่ฉันมีอยู่เสมอ ปลอดภัยที่จะมีชีวิตอยู่ สุดท้ายนะคะ ภาวะเลือดจางค่ะ ทัศนคติแบบใช่แต่ขาดความรื่นรมย์ กลัวชีวิตมีความรู้สึกว่าไม่ดีพอ นี่คือสาเหตุที่อาจเป็นไปได้นะคะ รูปแบบความคิดใหม่ค่ะ ปลอดภัยสำหรับฉันที่จะหาประสบการณ์แห่งความสุขทุกแง่มุมในชีวิต ฉันรักชีวิต ปลอดภัยสำหรับฉันที่จะหาประสบการณ์แห่งความสุขทุกแง่มุมในชีวิต ฉันรักชีวิต อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันรักชีวิตค่ะ ปลอดภัยสำหรับฉันที่จะหาประสบการณ์แห่งความสุขทุกแง่มุมในชีวิต ทุกๆที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็รักชีวิต แล้วก็เป็นทุกแง่มุมทุกความสุขในการใช้ประสบการณ์ คุณจะต้องมีความสุขกับมันรักชีวิต และต้องรู้สึกปลอดภัยที่จะหาประสบการณ์ในแง่มุมใหม่ๆ อีกครั้งทั้งหมดนะคะ มีทางที่ดีและใหม่เสมอสำหรับฉันที่จะเรียนรู้ ประสบการณ์ชีวิต ฉันให้อภัยและปลดปล่อยในเรื่องอดีต ฉันพาตัวเองเข้าไปหาความสุขสนุกสนาน มีทางที่ดีและใหม่เสมอสำหรับฉันที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต ฉันให้อภัยและปลดปล่อยเรื่องในอดีต ฉันพาตัวเองเข้าไปหาความสุขสนุกสนาน ฉันยินดีในตัวตนที่ฉันเป็น ฉันคือการแสดงออกที่งดงามของชีวิต ที่ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ฉันยินดีในตัวตนที่ฉันเป็น ฉันคือการแสดงออกที่งดงามของชีวิต ที่ดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ความเฉลียวฉลาดกล้าหาญและมีค่าในตัวเองคือสิ่งที่ฉันมีอยู่เสมอ ปลอดภัยที่จะมีชีวิตอยู่ ความเฉลียวฉลาดกล้าหาญและมีค่าในตัวเองคือสิ่งที่ฉันมีอยู่เสมอ ปลอดภัยที่จะมีชีวิตอยู่ สุดท้ายนะคะ ปลอดภัยสำหรับฉันที่จะหาประสบการณ์แห่งความสุขทุกแง่มุมในชีวิต ฉันรักชีวิต ปลอดภัยสำหรับฉันที่จะหาประสบการณ์แห่งชีวิตความสุขทุกแง่มุมในชีวิต ฉันรักชีวิต ปลอดภัยสำหรับฉันที่จะหาประสบการณ์แห่งความสุขทุกแง่มุมในชีวิต ฉันรักชีวิต วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง อย่าลืมทวนซ้ำๆพูดกับตัวเองซ้ำๆ เพื่อโปรแกรมให้ตัวเองได้มีร่างกายที่แข็งแรง สดใสยอดเยี่ยมโชคดีมีพลัง ขอบคุณค่ะ